ไปดูนะฮะอีกหนึ่งงานดีกว่านะครับที่จะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยนะครับแล้วก็เป็นงานมหกรรมการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในไทยนะครับโดยที่ทาง ฟาร์ม เอ็กซ์โป นะครับเขาได้จับมือกับพันธมิตรฮะเตรียมที่จะจัดงานนะฮะชื่อว่า ฟาร์ม เอ็กซ์โป 2024 ในวันที่ 3 ถึง 6 ตุลาคมนี้นะครับที่ไบเทคบางนานะจ๊ะก็มีการจัดแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ฮะ
คุณผู้ชมคะบริษัทฟาร์มเอ็กซ์โปจำกัดค่ะนำโดยคุณนรบดีพดุงเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารได้ร่วมลงนาม MOU ร่วมกับพันธมิตรนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนในการบูรณาการภาคเกษตรไทยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำขับเคลื่อนพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีส่งเสริมการตลาดอุตสาหกรรมการเกษตรไทยพร้อมเตรียมจัดงานฟาร์มเอ็กซ์โป 2024 ค่ะภายใต้ธีม Revolutionizing Farm Business ซึ่งเป็นงานเกษตรที่ใหญ่และครบวงจรสัญชาติไทยครั้งแรกนะคะมหกรรมเกษตรยุคใหม่ในร่มกลางกรุงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยจะมีขึ้นในวันที่ 3-6 ตุลาคม 2567 ณ ฮ. 98-99 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาค่ะ
ซึ่งภายในงานนะครับ Farm Expo 2024 เนี่ยนะฮะคุณจะได้พบกับ แหล่งรวมผู้มีส่วนในอุตสาหกรรมเกษตรทุกระดับนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับโดยผู้ประกอบการจากทั้งในและต่างประเทศกว่า 300 บูธเลยคุณผู้ชมเยอะมากๆนะฮะจะมาโชว์ครับนวัตกรรมฮะสินค้านะครับพร้อมกับให้องค์ความรู้ครับโดยเฉพาะเกษตรกรและผู้ที่สนใจนะฮะมีความฝันที่จะมีฟาร์มเป็นของตัวเองมางานนี้งานเดียวครับผมจะได้ตั้งแต่การผลิตนะครับไปจนถึงการจำหน่ายนะฮะซึ่งงานนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็น8โซนด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างมาดูฮะ มีโซนเครื่องจักรเทคโนโลยีนะครับและ sustainability นะฮะ ไปอีกโซนฮะโซนเครื่องมือเครื่องใช้ขนาดกลางและเล็กนะฮะ โซนสินค้านะครับผลผลิตส่งตรงนะครับจากฟาร์มกว่า200ชนิดนะครับ มีโซนฟาร์มสร้างอาชีพนะฮะ โซนฟาร์มสเตย์ครับ โซนปศุสัตว์นะครับโซนสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักฮะแล้วก็มีโซนต้นไม้ และเครื่องจักรมือสองครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมในงานมากมายทุกวันนะคะพร้อมกับการเจรจาธุรกิจจากคู่ค้าสมาคมและคู่ค้าจากในประเทศและต่างประเทศและยังเปิดเวทีให้สตาร์ทอัพค่ะได้นำเสนอนวัตกรรมใหม่กับบริษัทชั้นนำของไทยและต่างชาตินะคะรวมถึงอัปเดตความรู้เทคโนโลยีทางการเกษตรใหม่ๆงานนี้บอกได้เลยว่าเป็นการรวมพลคนรักการเกษตรทุกภาคส่วนครบจบในที่เดียวค่ะ
ปลายปีนี้นะฮะล็อกคิวกันไว้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะวันที่ 3 ถึง 6 ตุลาคมนะครับกับงาน Farm Expo 2024 นะครับมหกรรมเกษตรในร่มครับกลางกรุงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ไบเทคบางนานะฮะไปเลยนะ
ค่ะ
ไหนนะฮอเลยนะ98 99
ใช่ค่ะ
โอ้โหฮอที่นี่เขาเยอะจริงๆนะ
อืม
เยอะมากๆเอาเรียนเชิญ
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
ครับผม
อ่า
3-6 ตุลาคม